สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมสวัสดีครับ อาบน้ำให้น้องนะครับ <laughs> ไปเล่นไรเนาะตรงนู้นนะคันนะครับ ไปถู ถูนะครับ ถู ถูเสา เอา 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 มาละมาละ มาละ มาแล้วครับ มาละ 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 ทาแป้งครับทาแป้ง ทาแป้งครับ ปานฝันทาแป้งครับ ปานฝันทาแป้งครับ ทาแล้วครับ เต็มตัวเลยครับ จะชุบแป้งหรือทาแป้งเนาะนี่ เอา เอา เดี๋ยวก็หลับตรงนี้แหละ โอ้ <laughs> โอ้โอ้ อะไรแบบนี้ <laughs> โอ้ เอาแล้ว ปานฝันเล่นแล้ว อ่ะ ปานฝันบอกว่าเล่นทรายตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปเล่นที่ทะเลนะครับ ทะเลมันไกลนะครับ จัดในคอกนี้เลยนะครับนี่ <laughs> ในคอกปานฝันก็มีทราย ไม่ต้องไป ที่ชะอำนะครับหรือหัวหินนะครับ <laughs> หรือพัทยา ปานฝันบอกว่าตรงที่บ้าน ของหนูก็มีนะครับ พ่อจัดให้มาแล้วนะครับ คุณพี่ป.6 จัดให้แล้ว เล่นตรงนี้สบายกว่า ไปแล้วนะครับไปแล้วไปไหนเนาะนี่ ไปแล้ว ไปถูก่อนนะครับไปถูก่อน เดี๋ยวมาใหม่นะครับเดี๋ยวก็มาใหม่อีก <laughs> ปาน มาเอ้ยเล่นไรเลยมองข้างเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหาเรื่องแล้ว เอ้ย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 ปาน เอาเอา เอา <coughs> เล่นมองข้างแล้วเดี๋ยวแม่มาตีเดี๋ยวแม่มาตีเออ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  เออ เดี๋ยวแม่มาตีเลย เออ เอาไว้ให้นอนเออเออ ไปไหนนะไปไหนนะ ไปละ เอาแล้วไปถูตัวนะครับ <laughs> คัน เออ คัน จะไปไหนต่อ ไปไหนต่อ จะไปไหนต่อนี่ ไปละไปละ ไปละ เอาละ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  เอาละเอาละ เอาละ เอาละ เอาหมอนโยนทิ้งแล้ว หมอนโยนทิ้งแล้ว เอา เอาไปถู คันตรงคออีกถูอีกอ่ะ เอาเลย เอา เอา เอาที่สบายใจเลยครับ มาแล้วมาแล้ว เอาละ มาอีก ไปไหน เอาเดี๋ยวแม่ตีเลยไปเอาเล่นเอามาเล่นเอามานี่เลย ขวัญ เอามานี่เลย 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 ปานมา มา แน่ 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 เอาไปไหนนะ เอาไปไหนนะ เอาละ เอาละ เดี๋ยวแม่ตี เออ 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 เอา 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 ถูอีก คันอีก คันอีก <laughs> ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญเนาะนะครับ วันนี้ก็อาบน้ำในคอกนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ลงอ่างข้างล่างเลยนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ น่าจะว่างๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะล้างอ่างนะครับ เดี๋ยวให้น้องลงนะครับ วันนี้ไม่ได้อ่าง ไม่ได้ล้างเลยนะครับ เมื่อวานก็พาคุณป้าส้มโอนะครับ ไปน้ำมูลนะครับ ไปอาบน้ำมูลนะครับเนาะ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาน้องปานขวัญอาบน้ำอ่างก่อนเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม